ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มื้อนี้นะครับ ชอบชวนหานะครับ มื้อนี้ว่างนะครับ จะมาทำนะครับ เสียมน้อยนะครับ เสียมตัวนี้นะครับ เอาไว้โดยเฉพาะนะครับบ่ได้ไปขุดหยังนะครับ คือเอาไปกวาดเห็ดเผาะนะครับ นี่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ถึงฤดูการหาเห็ดเผาะแล้วนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ตัวนี้แบบสามเหลี่ยมนะครับ มันแหลมเกินนะครับ ตัวนี้มันสิติดใบตองใบไม้นะครับ เดี๋ยวมาตัดไม้นะครับ ต้องเห็นแบบนี้นะครับ ที่นิยมนะครับ ตัวนี้นะครับมันง่ายนะครับ เราต้องทำให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้ด้ามมันกะเฮากะหาไม้มาใส่ต่อให้มันยาวนะครับ เหล็กเขาก็มีหลายรูปแบบนะครับ คือเฮาหาเหล็กเก่าๆนะครับ เศษเหล็กนะครับแบบนี้นะครับ เหลือใช้นะครับ หรือว่าไปเก็บมาตามซาเล้งนะครับ มาตัดนะครับ ตัดได้ขนาดนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ นิ้วคูณสองนะครับ เอากลับมาตัดแล้วก็เอามาเคาะให้มันเป็น เป็นเหล็กแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตัดนะครับให้มันเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ เชิญรับชมเลยนะครับ เมื่อเราตัดได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทำการนะครับ แงะนะครับ แยกเหล็กกล่องนี่ให้เป็นเหล็กแผ่นนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะมีวิธีใดนะครับ คือผมใช้คีมสองอันนะครับ งัดนะครับ พยายามนะครับ ใช้แรงนะครับ ในการงัดออกมาให้มันเป็นเหล็กแผ่นนะครับ เพราะว่าเราบ่มีเงินไปซื้อเหล็กแผ่นนะครับ เราเก็บเหล็กเก่ามาเฮ็ดนะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับ เหล็กเศษเหล็กอย่างครับ มาเฮ็ดเป็นประโยชน์ได้นะครับในนี้ นี่ครับ แงะออกมาแล้วก็ไปวางไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะครับ พอดีผมเฮ็ดสองอันนะครับ มันสิได้อยู่ ชิ้นละสองอันนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องแงะก่อนนะครับ ระวังบาดมือนะครับ ก็ใช้แรงนะครับ บางอันก็แข็ง บางอันก็อ่อนนะครับ แล้วแต่เหล็กนะครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เคาะนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าสิยังนิดนึงนะครับ เพราะว่าคีมมันน้อยนะครับ ต้องถ้าคีมใหญ่กว่านี้นี่ มันสิงัดง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวมันบาดมือนะครับ เดี๋ยวเคาะเอาครับ ใช้ค้อนนะครับ เคาะนะครับ เมื่อเราเคาะเรียบเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เราก็เอาแบบมาวางนะครับ ที่นี่นะครับ ทำแบบทำมือเลยนะครับ เอาตัวที่มันแล้วนะมาเป็นแม่พิมพ์เลยนะครับ ทำการขูดขีดนะครับให้เป็นรอยนะครับ มาร์กนะครับ ก็ใช้โลหะนะครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กหรือว่าตะปูนะครับ หรือมันยังก็ได้นะครับ มาขีด มันเป็นห้อยเพราะเราหุ่นจักนะครับ รู้ว่าจุดไหนเราสิตัดนะครับ เราต้องเอาตามแบบเป๊ะนะครับ เพราะว่า มีคนเอาไปใช้แล้วบอกว่ารุ่นนี้มันดีนะครับ เพิ่นใช้มาหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบมือเสือมือแบบหยังนะครับ ไปแล้วมัน บ่ผ่านนะครับ เพิ่นเว้านะครับ แบบนี้ดีที่สุดนะครับ เลยเฮ็ดเฮ็ดเพิ่มนะครับ เอาไปแจกจ่ายสมาชิกนะครับ ในการขึ้นภูนะครับ ไปหาเห็ดเผาะนะครับ เพราะว่า ถ้าเราแบกเสียมจกหรือเสียมผ่านไปมันหนักนะครับ แต่ตัวนี้มันเบานะครับ ถือไปสะดวกนะครับ จากนั้นนะครับก็นำสว่านนะครับ มาทำการเจาะรูนะครับ ด้ามของมันนะครับ เพื่อยึด ไม้ที่เรามาต่อกับเสียมนี้นะครับบ่ให้มันหลุดออกจากกันนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเจาะไม่ได้แล้วครับลำบากนะครับ เพราะว่าเหล็กมันเป็นเหล็กกลมนะครับ เจาะในใดก็บ่ถึกนะครับ ต้องพึ่งนะครับ เจ้าน็อตนะครับ มามาร์กก่อนนะครับ เนี่ยมันต้องมาเคาะให้มันเป็นรูก่อนนะครับ เคาะมาร์กก่อนนะครับ แล้วก็เจาะใหม่นะครับ เมื่อทะลุแล้วนะครับเราก็ เปลี่ยนฝั่งมาเจาะอีก ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าให้มันทะลุนะครับ เพราะว่าเวลาตอกตะปูให้มันทะลุลงมาฝั่งนี้เลยนะครับ อันที่จริงคือเจาะมาจากด้านบนก็ได้นะครับ แต่ว่าดอกสว่านผมมันสั้นนะครับ มันหักนะครับ ก็เลยต้องมามาร์กด้านล่างด้วยนะครับ เลยต้องมาเจาะคนละฝั่งนะครับ ก็เลยได้เจาะสองเทื่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ เจาะ ทะลุแล้วนะครับ เอาหาด้ามมาใส่กะ เอาตะปูมาตอกทะลุแล้วก็งอไว้นะครับ เพื่อความแน่นหนาจากนั้นก็มาทำการเจียแต่งนะครับทีนี้นะครับ และแล้วก็สำเร็จนะครับ มาเบิ่ง เสียม เอาไว้หาเห็ดเผาะนะครับ รุ่นนี้นี่เป็นที่นิยมนะครับ รุ่นสองแง่งนะครับ สองฟันนะครับ ตัวนี้มันสิง่ายในการหานะครับ เรียบร้อยนะครับ มี หาไม้มาใส่นะครับ ตรงรูแล้วก็เอาตะปูตอก เพื่อยึดความแน่นหนานะครับ เวลาเราไปหาจะได้สั้นได้ยาวก็ตามที่ต้องการนะครับ